ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ จากเดิมเนี่ยจะซื้อแค่ สามจุดสาม ล้านล้านเยนต่อปีนะครับ
สวัสดีครับ
มาตรการนี้จริงๆแล้วน่าจะดีแต่ปรากฏว่าออกมาสร้างความผิดหวังทันทีครับเพราะว่านักลงทุนต่างก็ประเมินว่า
มา เอาจะมาเล่นโปเกมอนโก ตอนนี้เมืองไทยยังบ่มีในมือถือครับ
ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนะครับ
เขาเซิร์ฟเวอร์เขายังทันมาตั้งเทื่อ
ได้ประกาศว่าจะต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งสัญญาณกดดันทางการเงินไปที่นักลงทุนแต่พอไปดูประกาศปรากฏว่าใช้แค่
มามาเล่นอยู่เทิงคอมก่อนเนาะ นี่ครับเขาในเว็บ enbignock dot com Pokemon Go
มาตรการซื้อคืน อี ที เอฟ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับ
ตัวนี้จะเป็น Android Emulator อยู่ใน
เงินเยนเทียบดอลลาร์สหรัฐก็เลยพุ่งขึ้น
พี ซี
หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดขณะที่ดัชนีหุ้นนิกเกิอีของญี่ปุ่นนั้นตกต่ำไปหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
แล้วมันจะลง มันจะลงโปรแกรม
จุดนะครับ
มันจะลงโปรแกรมไอ้โปเกมอนโกมาอยู่ในนี้เลยครับ
ส่วนราคาน้ำมันเมื่อเช้าวันนี้เราได้ใช้ถูกกันไปก็แจ้งกันแล้วนะครับ อีกไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงอาจจะมีการประกาศอีกครั้งเพราะว่าราคาน้ำมันดิบนิวยอร์กสหรัฐเมื่อคืนที่
เฮา คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ครับ
ผ่านมานั้น
Try out Pokemon Go
ถูกเทขายอย่างหนักจนกระทั่งเกิดภาวะหมีหรือ bearish ขึ้นแล้วนะครับภาวะหมีนี่หมายความว่าจะไปนับเอาราคาน้ำมันที่สูงสุดในปีนี้
for พี ซี ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเฮาก็คลิก คลิกไฟล์แล้วก็คลิก นี่ครับ accept install
ซึ่งอยู่ที่กว่า ห้าสิบเอ็ด เหรียญปรากฏว่าเมื่อคืนซื้อไปขายมาหล่นลงไปต่ำกว่า
ให้มันลงโปรแกรมไปครับ
สี่สิบเอ็ด เหรียญนั่นหมายความว่าหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับเรียกว่าภาวะหมีนะครับซึ่งนักลงทุนก็ยังคงเป็นกังวลครับว่าปริมาณทั้งน้ำมันดิบน้ำมันสำเร็จรูปในโลกนี้จะยังคงล้นตลาดต่อไป และยิ่งถูกตอกย้ำโดยรายงานของธนาคารโกลด์แมนแซคครับบอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะอยู่อย่างเงี้ยฮะ สี่สิบห้าถึง
อยู่ในเว็บเขาก็สิบอก step หนึ่งแชร์ใน tutorial Facebook Twitter Try out Pokemon Go P C and install the Windows Computer If you already have Nox App Player three point seven and above version you get A P K and drag into Nox install นะครับ ตัวมันจะมีตัวแยก แยกโปรแกรม Nox แล้วก็แยกโปรแกรม Pokemon Go ไฟล์ เอ พี เค ซึ่งตัวไฟล์ เอ พี เค นี่สามารถที่จะไปเอาลงใส่มือถือได้เลยครับ แต่ว่า มันเล่นยังบ่ทันได้เทื่อในมือถือเมือง เมืองไทยเมืองโซนเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ install install เสร็จแล้วเราก็ เล่นได้เลยครับ ก็ เหมือนเราซื้อโทรศัพท์ใหม่อะครับนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิก start start ปึ๊บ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  ดึงดึง นี่ครับมาละ ถ้า มันก็จะเป็นตัวนี้ เราก็ตั้งค่า ตั้งค่า General มีสามจุดเจ็ดแล้ว Run on Startup เราสิให้ run บ่ บ่ให้ run ก็บ่เป็นหยัง Root หมายถึง root เครื่อง มือถือภาษาเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย Advanced Low High Volume Volume Video Phone Number บ่มี Interface Wi-Fi Volume บวกลบ โอเค Save Change ครับ เราก็ save change แล้วเราก็ restart โปรแกรม นี่ครับมาละปึ๊บ เล่นเกมมือถือยิงปืนเพียงแค่ตั้งค่าปุ่มเหมือนเนี่ย Ultimate X ซ่อนเครื่องจำลองโดยมันทัดมันต้องมีค่าจับภาพโดยมันทัด โอเคครับ ทีนี้เราไปมาเข้า ตัวนี้แล้วเนาะ โปเกมอนโก เข้ามา เขาก็มาจำลอง จี พี เอส เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เมืองไทยบ่มี ตอนนี้เขาจะไปอยู่ประเทศออสเตรเลีย แล้วไปอยู่ ประเทศใดก็ได้ที่มัน ที่มันมีเซิร์ฟเวอร์เล่นแล้ว เช่นอเมริกา อังกฤษจังซี้ครับ เอาเราก็เอาตามค่ามันน่ะเนาะ ซิดนีย์ออสเตรเลีย หรือสิเอาอังกฤษวะ เอาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บ่ โอ้บ่ละ เสียเวลา ทีนี้เราก็มานี่ครับ Sign up Sign up ตัวโปเกมอนนี่ Sign up with Google โปเกมอนเทรนเนอร์อหย่างนั้นเราก็ Google เลย Google Google มีบ่ล่ะเราก็เอาอันมีอยู่ อันมีอยู่เรามีบ่ล่ะหรือสิเอาอันใหม่ ก็เหมือนเราซื้อโทรศัพท์ใหม่แหละเหมือน แล้วก็ที่มีอยู่ เอาอันใหม่ดีกว่าเนาะ อืม ใช่ โย โปเกมอน อืม อีเมล ใช่โย โปเก มอน อืม คือใส่รหัสผ่าน อืม ตึ๊บ เอาคือบ่ตรง ตึ๊บอืม กู้คืนบ่เอาข้ามไปก่อน สื่อสารบ่เอา สำรองข้อมูลบ่เอา เสร็จสิ้นฉันยอมรับ คือตึ๊บตึ๊บตึ๊บ G R A P H เรียบร้อยครับ น้องคือเขาบ่ได้ ไม่นะ เสียเวลา ดอกเทียนมีแล้วนี่ละ ชึบ เข้ามาได้แล้วครับ Remember to be alert on time โอเค Accept อืม Hello there, I'm a Professor Willow. Pokemon can be found in every corner of the earth. นั่น โปเกมอนอยู่ทุกมุมโลก Some run across the plain, others fly through the sky. Some live in the mountain or in the forest or near water. เนี่ยใครอยู่บ่มีอยู่ในน้ำเนาะ I have spent my whole life studying them and their regional distribution. Will you help me with my research? That's great. I was just looking for someone like you help. อ่า You will need to find and collect Pokemon from everywhere. Now choose your style. Adventure นานแต่งตัวก่อนครับ เอาเอาผู้ชายเอาแบบนี้ละง่ายๆ ปกติก็จะ มีผม มีผม มี มีผม มีตา มีกางเกง มีกระเป๋า มีกระเป๋า เลือกกระเป๋านะได้ นี่ นี่ เอาละพอละ นี่มันรออยู่แล้วครับ พื้นฐานมันรออยู่แล้ว There Pokemon nearby. Here are some Pokeball. This will help you catch one. เนี่ยเราต้องไปหาโปเกบอลก่อน ตึ๊บนะ ตึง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  อืม ตึง Congratulations, you caught your first Pokemon. You are such a เออ talent Pokemon trainer. What should I call you? Nickname ชื่อหยัง ชื่อ ชัยโย โปเกมอน แม่นเอิ้นกูว่าไชโยโปเกมอน You will need more Pokeball and other useful items during your exploration. They found are interesting place like sculpture and monument. From now on you'll be off exploring all over the world. I hope you get out there and catch Pokemon and register them in your Pokédex. Pokédex. It's time to go. ได้เวลาไปแล้ว Let's go. ไปไปนำกัน การ control นี่ก็ เราก็ใช้เมาส์แพนลูดไปลูดมา แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ W ไปข้างหน้า A ไปข้างข้าง D ไปข้างข้าง S ถอยหลังนะครับ W กด W นี่มันจะเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า A คือ Commonwealth Bank Building มันมาเฮียงอยู่นี่ ตึ๊ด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  เดินไปข้างหน้าข้างหน้า กดตัว D ตัว D ในคีย์บอร์ด อืม ตัว D มา ไปทางขวา ตัว A กดตัว A มาทางซ้ายนะครับ นี่ครับ ตัวมันจะควบคุมยังไง กดตัว W ไปข้างหน้า โอ้ มีเกียร์พร้อม อ่า เจอน้อง เจอนั่นเจอนี่แล้ว เอา ออสเตรเลีย อืม The Pokemon Stop is too far away จอดไกลละ เนี่ยวี อืม หาไปเรื่อยหาไปเรื่อย ผมบ่เล่นบ่เป็นปานใดหรอกครับ แต่ว่า เห็นเขาฮิตหลายก็เลยลองเบิ่งซื่อ ตัวนี้ก็เหมือนมือถือครับ ตัวสัญลักษณ์มันก็ตัวตัวนี้ตัวถอยกลับ ตัวนี้ก็ปุ่มโฮมนี่ครับ ปิดนี่ อ่า Play Store นี่ก็โหลดแอปได้คือกันครับ ไม่ว่าจะโหลดไลน์โหลดไลน์ เหมือนเฮาใช้แท็บเล็ตตัวหนึ่งเลยครับตอน ไลน์ฟรี Messenger ติดตั้งนะครับ เฮ็ดได้คือกันเลย เหมือนเป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งอยู่ใน อยู่ในคอมเฮาครับ เอาละครับเนาะพอได้เล่นม่วนๆ สุขสำบายดี สวัสดีครับ